เนี่ยจากปากทางมาเนี่ย4 กิโลเนี่ยจะถึงทางเลี้ยวขวาตรงเนี่ย เลี้ยวตรงเนี้ยไม่มีชื่อซอยนะผมก็สีฟ้า จากตรงเนี้ยเข้าไป1 กิโล ถึงตัวที่เลย แต่จริงๆเข้าได้หลายทางมากเข้าได้ประมาณ 3-4 ทาง แต่ถ้ามาจากจอมบึงตรงเนี้ย
สะดวกสุด
ใกล้สุด สะดวกสุด เนี่ยดูความร่มรื่นดูเนี่ย รับรองในกรุงเทพไม่มี ผมนี่เราปลูกสวนดีกว่า เนี่ยจากตรงนี้จากปากทาง1 กิโล1 กิโลนี่ ถึงตรงทางเลี้ยวเข้าพื้นที่ แต่ว่าตัวที่ดินเนี่ยอีกประมาณ80 เมตรมั้ง จำไม่ผิด เนี่ยพอวิ่งมานะถ้ามาจากแผนที่ Google เนี่ยมันจะให้เราเลี้ยวขวาเพราะเดิมถนนเลี้ยวขวา แต่อันเนี้ยเราทำถนนเลี้ยวซ้ายเพื่อมันให้มันใกล้พื้นที่ไม่ต้องไปวิ่งอ้อม และถนนเนี่ยเรายกให้เป็นของสาธารณะละ นี่ จะพอเลี้ยวมานะจะเห็นบ้านเนี่ยที่จะเริ่ม พื้นที่เนี่ยมันจะเริ่มจาก
เสาไฟ
พื้นที่ใหญ่มันจะเริ่มจากบ้านเนี้ย เนี่ย วิ่งมา เนี่ย จะเป็นที่ของคน ทำโครงการทั้งหมดเลยตั้งอันเนี้ย เนี่ยยาวไปข้างหน้าเนี่ยประมาณอีก1 กิโล เนี่ยตรงไปเลยนะถนนเนี่ยเรายกให้เป็นสาธารณะทั้งหมดเลยเนี่ยเสาไฟแล้วก็ลากเข้ามาแล้ว เนี่ยแต่ที่เราจะปลูกบ้านขายเป็นหลังๆเนี่ย จะอยู่ตรงเข้ามาถนนนี่เดี๋ยวเราจะปรับเป็นหินคลุกแล้วก็รอทาง อบต.เขาจะมาลาดยางให้เพราะเรายกให้เป็นของ สาธารณะแล้ว ส่วนล็อกลาไล่พวกนี้มีเจ้าของหมดแล้ว หรือจะเขาซื้อไปหมดแล้ว ตอนนี้ด้านขวามือเนี่ยเป็นของเราอยู่ โครงการข้างในเราจะทำเป็นสวนเกษตร จะปลูก มะยงชิดปลูก ไม้ผลหลายๆอย่าง ข้างในนั่นสองหลังนั่น ปลูกเสร็จแล้ว ซื้อไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มสองหลังแรก สำหรับโครงการใหม่อันเนี้ยก็คืออันที่เราถมดินอันนู้นก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีอันนี้ จะเริ่มสองหลังก่อนเห็นไหมเห็นที่ถมดินไหมนะ เนื้อที่1 ไร่ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย เห็นไหม เนี่ย จากเสาไฟเนี่ยเนื้อที่1 ไร่ เดี๋ยวลงไปดูโอเค
อันนี้คือที่ดินที่
ที่จะปลูกบ้านเดี่ยว อันนี้จะเป็นหลังแรก ในเนื้อที่1ไร่นะ เดี๋ยวจะมีแบบแปลนให้ดู ถ้าใครเลือกก่อนจองก่อนก็จะได้สิทธิพิเศษเพราะเราจะเริ่มจาก หลังแรกจากด้านหน้า แล้วก็จะสร้างต่อไปข้างในเดี๋ยวจะมีหลังเดินดินเดี๋ยวจะพาเข้าไปให้ดู ข้างในโน่น เนี่ยสวยมากเลยเป็นสี่เหลี่ยม ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลย จะจองก็ได้หรือว่าจะ รอให้เสร็จก่อนก็ได้ ถ้าจองตอนนี้จะได้เลือกได้ว่าอยากได้ห้องอยู่ตรงไหนบ้านหันหน้าตรงไหนจะลงเสาเมื่อไหร่ จะได้จัดการให้ เนี่ยพื้นที่บริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ100ไร่ จะทำเป็น สวนเกษตรแล้วทุกแปลงจะมีบ่อน้ำ ลองถ่ายดูด้านโน้นจะมีบ่อน้ำ เนี่ยจะมีบ่อน้ำเนี้ยทุกแปลง อันนี้เราจะทำเป็นถนนเข้ามา กว้างประมาณ6 เมตรเนี่ยถนนเข้ามาเลี้ยวเนี่ย ถนนนี้เข้าไป นะจะมีบ่อ นี่แหละนี่อันนี้จะยกล่องปลูก ไม้ผลอันนี้จะลงเป็นปุ๋ยเป็นขี้ไก่เพื่อปรับสภาพดิน นี่ถ้าปลูกบ้านตรงนี้จะสวยมากเลยมันจะเป็น น้ำสองฝั่ง ข้างในก็กำลังเริ่มถมเริ่มปรับพื้นที่ เดี๋ยวจะมีเป็นโครงการต่อไปอีก เนี่ยรถออกมาเนี่ย เพื่อนรถ